ที่มันเป็นที่สร้างใหม่
พี่เช็คก่อนว่ามันถ้ามันจะมานี่ ว่า ลูกไม่มี ปา
ผ่าน
คนไทยต้องแพ้
โอเคนะครับ
ก็ยืน
ยืนแล้ว
ตีด้วย ตีทะเลเปล่า
ซีฟู้ด
ตีทะเล